เด็กรุ่นใหม่ต้องก้าวไปยังมีจุดหมายมีฝันก็ต้องคว้าไขว่แล้วทำยังไงจึงจะไปถึงได้ต้องศึกษา ต้องฝึกฝน ถามใจตน ชอบทางไหน ก็เดินก้าวไปด้วยใจที่เด็ดเดี่ยว เดินตามเสียงหัวใจที่บอกว่าดี นี่สิเด็กดีเด็ด
อย่าลืมว่าสัตว์น้ำตัวเล็กๆเหล่านี้มีชีวิตเช่นเดียวกับเรา พวกมันไม่ใช่เพียงเครื่องมือให้เราอ่านสภาพลำน้ำได้เท่านั้น โปรดเคารพชีวิตสัตว์และสถานที่สำรวจ
เด็กดีที่น่าจับตาดูวันนี้เป็นนักสำรวจลำน้ำครับอือหือเห็นว่ารักแม่น้ำกันทั้งครอบครัวเลยเพราะบ้านอยู่ติดกับแม่น้ำสายสำคัญของจังหวัดเพชรบุรีแถวนี้หรือเปล่าเนาะอ้าวนั่นนั่นเขามุงดูอะไรกันอยู่อุ้ยต้องดูให้ได้เรา
กินแล้ว จานเรา เดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ เป็นคู่มือเกี่ยวกับสัตว์เล็กน้ำจืด เป็นพวกตัวแมลงเล็กๆในน้ำอ่ะ นี่จะเป็นแบบเป็นวงจรอย่างนี้ให้ดูเลยว่าตั้งแต่เป็นไข่ เป็นตัวอ่อน เป็นตัวเต็มวัยอะไรเงี้ย
อ๋อกำลังทบทวนวิชาเรียนแหมขยันกันไม่เว้นวันหยุดเลยนะครับเนี่ยคู่มือสัตว์เล็กน้ำจืดมีวงจรชีวิตด้วยวิชาชีววิทยาแน่เลย
กินเหมือนกันไม่เหมือนกัน บอกคุณภาพน้ำ ไฟแดงเป็นน้ำสกปรก ถ้าเกิดไฟเหลืองก็เป็นน้ำที่แบบระดับพอใช้ ถ้าไฟเขียวนี่น้ำสะอาด ก็ดูว่าสัตว์ที่เราเจอเนี่ยจะอยู่ในโหมดของน้ำแบบไหน เขาจะรู้คุณภาพของน้ำตรงที่นั้น
เด็กรุ่นใหม่ต้องก้าวไปยังมีจุดหมายมีฝันก็ต้องคว้าไขว่แล้วทำยังไงจึงจะไปถึงได้ต้องศึกษา ต้องฝึกฝนถามใจตน ชอบทางไหน ก็เดินก้าวไปด้วยใจที่เด็ดเดี่ยว เดินตามเสียงหัวใจที่บอกว่าดี
ชื่อพิชามนกล่อมสกุล ชื่อเล่นเซล่าค่ะ
นี่เองครับเด็กดีเด็ดที่เราตามหาน้องเซราพิชามนกล่อมสกุลเริ่มทำกิจกรรมเป็นผู้ช่วยเฝ้าระวังและดูแลรักษาแม่น้ำเพชรสายนี้ร่วมกับคุณพ่อมาตั้งแต่อายุได้เก้าขวบนะครับ
เริ่มจากช่วงนั้น ปิดเทอมจะต้องมาอยู่เพชรบุรีแล้วที่บ้านจะทุกปีจะต้องสำรวจแม่น้ำตั้งแต่แก่งกระจานค่ะต้นน้ำจนถึงออกปากอ่าว เข้าไปด้วยอยู่แบบ มืดที่ไหนก็นอนที่นั่น ประมาณสิบกว่าวัน บางทีก็ ถ้าเราพักไม่ได้เงี้ยก็มีรถมารับกลับบ้านตอนเช้าไปเริ่มจากตรงนั้น ก็ออกมาเรื่อยๆก็เก็บขยะมาเรื่อยๆแล้วก็สำรวจ ของหนูจะ กับพี่อีกคนนึง จะต้องตักแมลงทุกที่พอจะมีจุดสำรวจตรงนี้สำรวจหนูก็จะวัดระดับความสูงของน้ำความกว้างของแม่น้ำแล้วก็หนูก็วัดตัวแมลง ว่าน้ำตรงนี้เป็นยังไงแล้วก็บันทึก
ว้าว ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ยเจ้าสัตว์น้ำตัวเล็กๆที่น้องเซราเขาพูดถึงเนี่ย
ฟองเป็นนี่ ประมาณเนี้ย มันก็กินอุดมสมบูรณ์มากกินทุกอย่าง
จะเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของน้ำได้โอ้แปลกแต่จริงนะเนี่ย
กินเหมือนกันไหมสองอย่างนะ เขามีคู่มืออะค่ะ เราก็ไปตักตักมาตักใส่ถาดไว้ก่อน <laughs> แล้วก็มานั่งสำรวจกันถ้าเป็นพวกแบบตัวชีปลาขาวอะไรเงี้ยถ้ามีอยู่แสดงว่าน้ำสะอาดวันนั้นเห็นชัดมากเนี่ยช่วงที่น้ำเป็นอย่างเงี้ยหนูก็ไปสำรวจก็จะมีเป็นตัวชีปลาขาวอย่างเงี้ยแบบใสๆอ่ะอีกวันนึงน่าจะฝนตกหนักแล้วน้ำจะเป็นสีแดงแล้วหนูก็ลองไปตักดูเจอแต่ตัวเดือยแล้วก็ชัดเจนอะว่าน้ำสกปรกอยู่ตอนนี้
ครอบครัวของน้องเซราเขามีกันอยู่สี่คนครับ นั่นก็คือพ่อกบ แม่ฟ้ามุ้ย และน้ำมนต์น้องสาวจะว่าไปแล้วบ้านนี้เขามีใจอนุรักษ์กันเต็มร้อยครับ
เสี่ยวพา
ทั้งครอบครัวเลยทีเดียว แม้จะมีธุรกิจเกี่ยวกับทัวร์ธรรมชาติแบบดูนกเดินป่า แต่ก็มักจะแบ่งเวลามาทำกิจกรรม เพื่อดูแลสำรวจแม่น้ำเพชรเป็นประจำเลยล่ะครับ
โดยภาพทั่วไปพอเราคุยกับคนเมืองเพชร คนเมืองเพชรเขาก็จะมีความภูมิใจในแม่น้ำเพชรแต่ณปัจจุบันถ้าผมตักน้ำในแม่น้ำเพชรมาตั้งให้ดื่มมีใครดื่มไม่มี แต่เราก็นึกถึงภาพเราตอนเราเด็กผมก็ได้ว่ายน้ำในแม่น้ำเพชรมาเล่นน้ำมาดำปลามาหากุ้งอะไรเงี้ย ไม่เห็นมันเป็นอะไรเลย นั่นนะครับนั่นนั่นคือประเด็น ที่ทำให้เราหันกลับมา มันจะต้องมีคนหรือใครสักกลุ่มหนึ่งที่เคลื่อนไหวในเรื่องของการเฝ้าระวังดูแลแล้วก็รณรงค์เรื่องแม่น้ำเพชรอย่างจริงจัง
เขาก็สอนตั้งแต่แบบมีปูเย็นอยู่ <laughs> เข้าไปเห็นปูเย็นตักน้ำกินอะ แล้วเราจะไปทำอะไรมันก็โหปูเย็นกินนะน้ำเนี่ยมียายเข้ามาซักผ้าอีกแล้วทุกวันเลย ช่วงเนี้ยบริเวณนี้ยังเห็นได้ชัดว่าคนยังแบบยังใช้แม่น้ำเพชรอยู่อะใช้อาบใช้เล่นซักผ้าล้างจานอะไรเงี้ยเราก็รณรงค์แหละเพราะบางคนเขาก็ยังไม่เห็นคุณค่ายังทิ้งยังทำลายอยู่ยังทำให้สกปรกอยู่
โอ้โห น้องเซราเขาอินกับแม่น้ำจริงๆนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเป็นพี่เลี้ยง ถ่ายทอดวิทยายุทธในการสำรวจลำน้ำเพชรให้กับแนวร่วมรุ่นน้องกันสักหน่อย
น้ำมนต์ค่ะ กบค่ะ แพลวค่ะ
เด็กจะดีและเด็ดจะทำอะไรให้สำเร็จต้องมีสิ่งใด แค่เก่งอาจยังไม่เด็ดถ้าจะให้ยิ่งเด็ดยังต้องมีจิตใจ
เป็นหนังสือสัตว์เล็กน้ำจืดที่ว่าข้างในจะมีเป็นแบบเป็นคู่มือหาชื่อเลยค่ะถ้าเราดูเจอลักษณะแบบไหนถ้าแบบนี้แล้วก็เปิดไปจะมีเลขหน้าบอกเขาจะเป็นวงของตัวอ่อนชีปะขาววงของตัวอ่อนแมลงปออะไรอย่างเงี้ยเลย
นี่ก็คือ วงล้อชีวิตของสัตว์เล็กน้ำจืด อย่างไส้เดือนน้ำปากแดงอ่ะก็ตั้งแต่เป็นไข่ เป็นตัวอ่อนแล้วก็เป็นตัวเต็มวัย มันก็จะแตกต่างกัน ไข่ก็ไม่เหมือนกัน ตัวอ่อนก็ไม่เหมือนกัน
ไฟจราจรน้ำค่ะ ก็ไฟแดงก็จะเป็นน้ำอยู่ในไฟแดงคือน้ำที่สกปรกมาก จะมีพวกหนอนลิ้นน้ำจืด ส่วนไฟเหลืองก็จะเป็นน้ำที่อยู่ในคุณภาพพอใช้ จะมีพวกแมลงปอ หรือกุ้งน้ำ กุ้งฝอย หอยหมวกเจ๊กอะไรพวกนี้ ส่วนไฟเขียวจะเป็นน้ำสะอาด จะมีพวกชีวะขาว หรือแมลงหนอนปอกน้ำ
ก็เอามาส่องสัตว์ที่ยังเป็นตัวอ่อนตัวเล็กๆอยู่อะค่ะว่าที่เรามองไม่เห็นนะคะตักใส่แก้วแล้วก็ ส่องดู แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับในหนังสือว่าเหมือนกันหรือเปล่า
น้องกบและน้องแพรวเพิ่งมาร่วมสำรวจลำน้ำเป็นครั้งแรกครับถึงจะยังไม่คล่องแคล่วสักเท่าไหร่แต่ให้ใจกันเต็มๆเลยวู้ฮู้
เดี๋ยววันนี้เล่นน้ำแล้วจะเปียกเลย
เอ้าจบทฤษฎีทีนี้ก็ถึงเวลาปฏิบัติแล้วล่ะครับพร้อมไหมพร้อมแล้วลุย
กลุ่มอนุรักษ์แม่น้ำเพชรบุรีพร้อมแล้วค่ะ
การสำรวจตัวแมลงขนาดเล็กในลำน้ำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินไปถ้ามีความพยายามและตั้งใจจริงเพราะเจ้าสิ่งมีชีวิตเล็กๆก็มักจะอาศัยอยู่ใกล้แหล่งอาหารของมันนั่นเองครับและการจะดูว่าคุณภาพน้ำดีไม่ดีก็ต้องบุกลงไปช้อนกันถึงบ้านถึงแหล่งที่อยู่กันเลยทีเดียววู้ฮู้
ตัวอ่อนชีปะขาวว่ายน้ำมวนจานตัวอ่อนชีปะขาวตัวแบนกุ้งฝอย ตัวอ่อนแมลงหนอนปอกน้ำปอกแต่ตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดาแล้วก็จิงโจ้น้ำเจ็ดชนิดตอนนี้ถ้าเกิดจากตัวที่ว่าที่ได้แค่ตอนนี้ก็อยู่ในไฟเขียวแหละ น้ำสะอาดอยู่
ก็พอรู้ได้ แต่ว่าจำได้ยังไม่หมดเท่าไหร่
ได้รู้ว่าน้ำแถวบ้านเราสะอาดหรือว่าสกปรกไงอะค่ะ สนุกค่ะ
ดีใจค่ะ เพราะว่าสัตว์น้ำที่พบมาเป็นสัตว์น้ำที่อยู่ใน ไฟเขียวค่ะขึ้นชื่อได้ว่าน้ำของเราสะอาดค่ะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ มันมีจุดสังเกตของมันอยู่ที่หางหัวอะไรแบบเนี้ย
แหมยิ้มกันหน้าบานทุกคนเลยนะครับที่รู้ว่าแม่น้ำเพชรยังคงใสสะอาดอ่ะโอ้โห รู้จักวิธีตรวจคุณภาพน้ำแล้วจะดูแลรักษาแม่น้ำของเราให้ใสสะอาดกันไปนานๆต้องทำยังไงครับนักอนุรักษ์ทั้งหลาย
ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำค่ะ
ไม่ปล่อยน้ำเสีย
ช่วยเก็บ ของที่ลอยตามน้ำมาอะไรแบบเนี้ยพวกขยะเหลืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ทิ้งเศษอาหารลงในแม่น้ำ
แค่เริ่มที่ตัวเองอะไม่ทิ้งไม่ทำร้ายแม่น้ำเงี้ยเพราะเราต้องใช้ ก็ดี รู้สึกดีก็สอนกันเองแล้ว <laughs> ได้ทำให้คนที่เรารู้จักก็มา ทำเหมือนเรา
ตอนที่หนูอยู่มหนึ่งเซร่าก็ตั้งชมรมสิ่งแวดล้อม ที่โรงเรียน ภูมิใจเหมือนกัน <laughs> มีความสามารถแล้วก็ มีความกล้าแสดงออกมีความเป็นผู้นำมีความคิดเป็นของตัวเองเวลาทำอะไรก็จะเป็นผู้นำให้กับน้องๆได้เสมอ
ก็นิสัยดีค่ะ ก็ชอบช่วยเหลือน้องทุกคน ส่วนมากจะเป็นเรื่องเรียนมากกว่า ก็บางทีถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับการบ้านถ้าไม่เข้าใจก็จะมาถามพี่เขา เป็นตัวอย่างให้วัยรุ่นรุ่นหลังให้มาอนุรักษ์แม่น้ำมากขึ้นค่ะ
ก็รู้จัก พอสมควรแล้วค่ะ ประมาณ สองสาม ปีแล้วค่ะ มีน้ำใจค่ะ มีความรู้อยู่แล้วก็เอามาแบ่งปันให้น้องๆ เช่นงานนี้นะคะ ก็พี่เนล่ามีความรู้อยู่พอสมควรก็เอามา บอกน้องๆ น้องๆจะได้ช่วยกันอนุรักษ์แม่น้ำค่ะ เขาชวนมาค่ะ ว่าไป ช่วยสำรวจแม่น้ำเพชรกันดีกว่า ช่วยจะได้ช่วยอนุรักษ์แม่น้ำด้วย
อืมแล้วตัวกบกบชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ทำไมถึงชอบอ่ะ
ก็ สนุกดีค่ะ แล้วก็ทำให้แม่น้ำของเราสะอาดน่ากินน่าใช้ด้วยค่ะ
น่าชื่นชมมากๆครับที่เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่หันมาให้ความใส่ใจในเรื่องของแม่น้ำน้องเซราเติบโตมาในครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับธรรมชาติจึงได้ซึมซับปัญหาและใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวก็ได้คุณพ่อหัวสมัยใหม่สักขนาดนี้นี่เองครับ
ครับ learning by doing จะมีเด็กไม่กี่คนในพันคนหรอกที่เขาอุ้ยสนใจทำเรื่องนี้อย่างเดียวเลย ก็มีมีนะใช่ไหม แต่ลูกเราเราดูแล้วไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะหาเรื่องสนุกให้เขาทำใช่ไหมครับก็คือนี่แหละเรือมีกิจกรรมมีกล้องดูนกมีอะไรต่างๆมีแล้วก็ วันดีคืนดีแล้วก็พากันไปดูนก วันดีคืนดีแล้วก็พากันลงเรือพายเรือเล่น แล้วก็พอพายเรือแล้วมันไม่มีอะไรทำใช่ไหม อุปกรณ์เรามีนี่นักสืบใส่น้ำเอ้ยหาแมลงหาอะไรหรือว่าบางทีก็ถ่ายรูปผีเสื้อถ่ายรูปแมลงปอที่มันอยู่ตามน้ำอะไรเงี้ยครับแล้วก็ให้เขาถ่ายด้วย อะไรเงี้ย
กับตัวเองมันก็ต้องได้ประโยชน์แล้วเพราะว่าเราเป็นคนที่ใช้น้ำ คนทุกคนแหละต้องใช้น้ำ เพราะนั้นเราก็ต้องรักษาน้ำ ต้องรักษาเพราะเราต้องมาใช้เอง ว่าทำลายแหละทำลายก็ต้องใช้เองอยู่ดีเพื่ออะไร
เราทดลองดูว่า ลูกทำได้ไหม เขาก็ไปรวมๆเพื่อพวกมาเป็นกลุ่มทำกิจกรรมได้ แล้วก็มันก็ดีไง เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเพื่อนเขาที่มาร่วมกิจกรรมด้วยเนี่ยอาจจะครั้งหรือสองครั้งก็แล้วแต่ แต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำเลย เด็กร้อยคนทำกิจกรรมให้เข้าไปเนี่ยได้ผลสักสามคนนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะ
เริ่มจาก กลุ่มเพื่อน ให้ทุกคนเริ่มเห็นว่า เออเนี่ยยังมีคนที่ยังเห็นค่าของน้ำเนี่ยมันก็จะเกิดการแบบทำตามไง แบบต่อกันไปเรื่อยๆ ไม่ยากอะเพราะเพื่อนส่วนมากเด็กรุ่นนี้ก็จะว่างอะ อยู่กับเพื่อนเนี้ยแบบเด็กจะติดเพื่อน จะแบบก็มาด้วยกันก็ช่วยกันไป
เด็กที่ไหนวันนี้คือผู้ใหญ่ที่ไหนวันหน้า ขอฝากอนาคตไว้ ให้คนรุ่นใหม่ช่วยมาพัฒนา ยังมีเวทีแห่งนี้ที่ยังมองเห็น จะเป็นกำลังใจให้เด็กไทยเสมอ
เก่งดีมีความคิดอย่างนี้พี่เอาใจช่วยด้วยคนนะครับเด็กดีเด็ดแห่งลุ่มน้ำเพชร
เด็กจะดีและเด็ดจะทำอะไรสำเร็จต้องมีสิ่งใด แค่เก่งอาจยังไม่เด็ดถ้าจะให้ยิ่งเด็ดยังต้องมีจิตใจ เด็กจะดีและเด็ดจะทำอะไรสำเร็จต้องมีสิ่งใด แค่เก่งอาจยังไม่เด็ดถ้าจะให้ยิ่งเด็ดยังต้องมีจิตใจ ที่คิดดี ที่ทำดี นี่สิเด็กดีเด็ด เก่งดีและมีความสุขนี่สิเด็กดีเด็ด